เหนื่อยวะเฮ้ย เอาเฮ้ยตากล้องผมทำอะไรตอนนี้วะ ฮะ
สัมภาษณ์
มันข้ามเรื่องอะไรฮะ
วันวันหนึ่งคุณได้ทำอะไรมั่ง
อ๋อวันเออวันวันเนี่ยเหรอ ผมก็ นั่งกินนอนกินถ่ายรายการอะไรพวกเนี้ย <laughs> อย่าใกล้ดิเฮ้ย เฮ้ยอย่าใกล้ผมเห็น ผมก็ เออ กินนอนเล่นกินนอนเล่นไปวันๆยังไงครับ ว่างๆก็อะไรเนี่ย ว่างๆทำอะไร
ดู The talk show ฮะ
เออใช่เช็คเรตติ้งครับ ชั่วโมงนึงไปเช็คทีเหมือนเดิมโอ้ย
สามวันไปเพิ่มมาหนึ่งวิวครับ
ใช่แต่ของเราเอง เฉพาะเราเองเอง
เราเราดูเองทุกคนไม่มีใครดูสักคน
ใช่ดูเอง ใช่ครับพี่ดูไอ้ยี่สิบสองเนี่ยของเราหมด
อืม
กระจอกกระจอกของเรา ใช้ไม่ได้
คุณคิดว่าจะมีภาคกี่ต่อไหมครับ คุณคิดว่าจะมีภาคกี่ต่อ
มี
ถ้าเรตติ้งถึงสามสิบ ถ้าเรตติ้งของเราถึงสามสิบ
ถ้าถึงสามสิบนี่ผมให้เลยนะห้าดาว เนี่ย ใช่ไหมครับคุณตากล้อง
ครับ
มันคงเห็นหมดมันเข้าไปเลย ไม่ต้องนั่งนานใครเห็นมันก็เห็นนะ แต่ว่ามันไม่หลุดหรอกผมว่าไอ้เจ้าของโฟเนี่ยไม่หาผมว่า ผมว่าเหมือนบ้าพุ่งตรงเนี่ย
ครับแล้วว่าเราดูเรื่องประกันดีกว่า
เอออย่าลืมนะครับโหลดลิงก์นะครับ ด้านล่าง คุณเอามือมาครับด้านล่าง เอามือมาด้านล่างอย่างนี้ นั่นแหละ
อย่าลืมไปไลค์นะครับ
ไหนเลยมา มาในสองข้าง ครับ อ๋อสวัสดีครับผมชื่อ ทุเรียนกรอบกับวุ้นกรอบนะครับมีสองแบบ คุณเรียกอะไร
ทุเรียนกรอบ
ทุเรียนใช่ไหม อ๋อขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่างบ๊ายบาย